พังเสาลงเลย
นี่นี่ขอมาแกรอไปหันพี่ต่อ
เออนั่นแหละพังเสาลงเลย พังเสาลงเหยียบเสาลงเป๊ะไป เหยียบลง
ออกมาคนออกเหี่ยวเหรอ
ออกแค่พี่ได้สิออกได้
เออ เหยียบลง
น้ำมาจับเด้อ โอ้ยตายแล้วกู
พี่พี่มาปลดขามันก็เต็ม
เสาไหน
นี่มานี่ปลดขานี่มันออกได้
เออบ่อยากไปต่างประเทศนี่น้อง
น้ำบ่แข็งเลยคนให้ขนาดบ่แข็ง
โตลงมาอย่างไรขอบบักจังใหญ่เลยยัง โตลงมาอย่างไรโอ้ยไม้ไผ่มันหัก
เอาขามาดึงขามาเออดึงมันหัน
ไม้ไผ่มันหัก
ต่อยกัน
กำลังสิกลับบ้านพอดีมาเคยพ่องัวมันต้นขอก
ผู้หนึ่งไอ้นั่นที่ล่ะ ผู้หนึ่งยกขาผู้หนึ่งดึง
ทายไก่ไปได้พี่น้อง
เออเอา
มา เออแดงก็แดง มาพี่มาแก้วมาพี่
เก็บมาได้
ระวังน้ำไปจับเกาะขาดขาด
ดึงเป้มดึง
จับกับ
ต่อยกัน
จะจังบ่ได้นะครับ
ต่อยกันต่อยกัน
โอ้มันเป็นไงวะ
เหยียบเสาเหยียบเสา เสานี่ เหยียบลงเลย เหยียบลงเลย
มันบ่หูโลกดอก
ไปแล้วมึง
ดึงไปบ่
โอ้ยกูจะสิว่าอะไรแล้วเว้ย มืดนะพี่น้องครับ
บ่บ่ผู้แป้วแป้วตีมันผู้เต็ม
ออกมาลูกมา
มันใหญ่เหลือเว้ย
นี่นี่พี่เอาขานี่พลิกมาหนีเขาว่า แล้วก็มันหลอดกองมา
โอ้
เตี้ยตัวเขาไป ขามัน
มันขามันงัดอยู่ตรงหุ่นด้วยพี่ ขาตัวไหนมันงัดอยู่ไหนนั่นนั่นนั่น
แล้วเก็บพี่ก่อนเออขามา
โอ้ยน้ำมาจับ
เอาขามา
กู
ตัวหน่อยๆด้วย เอาขามาเอาขาดึงขาไปดึงขา
ได้กันได้ได้กันเท่าไหร่ ได้กันเท่าไหร่ สามร้อยเก้า
ไอ้น้องสองร้อยน้อง
เออ
กินน้ำ
เก้าพันเก้าพัน สองร้อยวะ
สามร้อยครับ
เก้าพันสามร้อยขายแล้วตัวนี้
ขายเลย
ต่อกันไปต่อกันมาพี่น้องก็ต่อกันเอาเนาะเอา ต้นใหญ่ของไผ่วะนี่วะ
ว่าต้นจิตแตกก็ยังได้ทำนี่
นี่ก็ขายแล้วพี่น้องเอ้ยสีตัววันบ่เหลือบ่ยัง บ่ยังแนว งัวโค้งแพงว่ะ นี่ก็ขายไปแล้วอุ้ยแน่นปกเลยเนาะ นี่ขายไปแล้วเพิ่นขายเท่าไหร่ เพิ่นขายเท่าไหร่
เจ็ดพันห้า
เปิ้งัวเนื้อพี่น้องเอ้ย
ถ้าบ่เลบ่ได้มือเจ็ดได้
มันบ่แม่นเล่เนาะ เจ็ด เรียบร้อย คอกตัวนี้ของมันของไผอะสุใจฟาร์ม
แม่น
สุใจฟาร์มเด้อสุใจฟาร์มอยู่อยู่อยู่สระบุรีเนาะ เออเฒ่าแก่ที่ว่าเราเฒ่าแก่ละมาเห็นเราประจำเราซื้องัวดีเราซื้องัวเป็น สระบุรีแขกสระบุรี สุดใจฟาร์มพี่น้องครับไปละ เล่ถ้าบ่แม่นเล่บ่ได้เด้ ราคานี่หมื่นเจ็ด โอ้สีดำไว้ตัวนี้ดำดีสีบ่ตก โอ้แม่ตัวนี้ โง่เลี้ยงเนาะ เท่าไหร่ครับตัวนี้สีดำ จักจักพัน
สองห้า
สองหาเด้อ ตัวนี้มันอาจจะเป็น แม่นแม่นแองกัดบ่ เบิ่งบ่ออกเนาะ
มันบ่มีเงินเงินไปอยู่ในง่วงเอิดก็บอกเขา
เอาแต่สีดำแต่ว่าเป็นง่วงง่วงมันพามาแหละพี่น้องครับ บ่กัดกันเลยเด้อแต่ว่าผมมามองเป็นแองกัด อ่ะสองหมื่นห้าเนาะ สองหมื่นห้าสองหมื่นห้า อ้วนดีวะ เนื้อเป็นเลยวะ
สองร้อยก็ดีแล้วได้ค่าเขา
เป็นยังล่ะ
โอ้ยแล้วว่าได้สองร้อยเขาแม่น
โอ้
ก็บ่ได้ว่าแล้วหรอก
สองหมื่นห้าเด้อตัวนี้ครับนี่คู่กันนี่มันตัวนี้น้อยตัวไหนเขาแม่นอยู่บ่ มาเบอร์เบอร์มาใช้ตัวนะ
บ่มีบ่มี
บ่มีเลขเนาะสองหมื่นห้า อุ้ยบางอย่างเลยพี่น้องครับขอพันตัวนี้ ของไผมาตัวนี้วะของเต้ยเปล่าวะ โอ้มันขายแล้วเว้ยมัน ที เอส ที เอส ที เอส ซี ตัวที่สี่เรียบร้อยไปเวียด ขามเวียดแล้วเบิ่งตัวนี้ขายยังวะ ขายไปแล้วตัวนั้น เบิ่งคลิปนึงก็โอ้ยขายมาเลยนี่ก็โอ้ตัวผู้ตัวนี้มันทันได้ขายวะ เจ้าของบ่อยู่เด้อบ่ฮู้ มันจ่อย เอ้าบ่ฮู้เจ้าของบ่อยู่ครับบ่ฮู้มาเบิ่งเลขตัวนี้ เลขน้อย นี่ก็ตัวละเป็นหมื่นพุ่นเด้นี่น้อยๆเนาะ
โอ้นี่หยังว่าหมื่นกว่า ไม่
อิหยังคือจังได๋มาอยู่ลีอยู่ซี่ห่มบ่ พวกเลขมันขายหยังหัว บ่อ้ายเท่าใดตัวนี้ จัก
หมื่นสองพันห้า
หมื่นสองโอ้ย ตัวบักใหญ่นึงพี่น้องหมื่นสอง งัวเนื้องัวเนื้อหมื่นสอง อะไรไปไหนคือตัวแม่
แม่ลูก
โอ้แม่ลูกเท่าใดสองหมื่นเท่าใดเอาเท่าใด เอาหมื่นเท่าใด ฮะ เท่าใดก็
สองพัน
หมื่นสอง สองหมื่นพัน แม่ลูกลูกผู้สองหมื่นหนึ่งพันเท่านะ สองหมื่นหนึ่งพันเท่านะ งัวเป็นงัวไทยเป็นงัวไทยไทยน้อยครับลูกมันงามอยู่พี่น้องสองหมื่นหนึ่งพันนั่น
แท่งกันเป็นทางเขาทางออกนะครับเด้อมันตะกวางอยู่ครับ
มาเบอร์มาใส่แล้วเรียกมาใส่เบิ้งเบอร์มา มา ตัวนี้หมื่นสองเนาะเบอร์มาใส่มาตัวนี้ศูนย์
ใช่ดอกคันบ่
ฮะ ใส่มากันได้มา
ขายนะ
ใส่มาใส่มาศูนย์
ศูนย์แปดห้าหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้าสามเจ็ด
เออ อย่างเล่ไปทวนเอาเองพี่น้อง <laughs> เออมันโทรมาเนาะโทรมาต่ออีก เรียบร้อยครับ ขายไปเรียบร้อยเล่ โง่โค้ง โอ้ยโค้งโค้ง
ขายแล้ว
ขายหมื่นห้าร้อย
นี่เสียตัวนี้ไป
ตัวนี้
เขาโทรมาอีหลีได้ไอ้
บ่
กาฬสินธุ์ไปส่งบ่ได้
บ่ไกล
ไปสิไปส่ง
ไปส่งเนาะตัวนี้ขายไปเท่าไหร่
ย่างย่าง
เท่าไหร่
ห้องห้าพันห้า
ห้าพันห้างัวเล่ มือหนาพันหาได้งัวเล่พี่น้อง ได้แม่นบ่โซนนั้นบ่
โต๊ะโต๊ะโต๊ะนั้นก็แม่ของผม
เออตัวนั้นตัวเท่าไหร่
โต๊ะนั้นห้องสี่พันห้า
หมื่นสี่พันห้า
เก้าพันเจ็ด
ตัวนี้เก้าพันเจ็ด งัวเล่พี่น้องไปเบิ่งเด้อมันเป็นเล่ผสมมาล่ะ มันมีคนถามไปเล่เนี่ย
ครับ
มีอยู่สามตัวสามเล่เด้อเล่ร่อน
คันแถวนี้ให้เขามาซื้อตลาด
เออมาตลาดเลยบ่ไปส่งในพี่น้องไกลบ่ไหวคันน้ำมันรถ คันแถวๆนี้มาเอาเลยทวนราคาไหมตัวนี้หมื่นห้า
แม่น
หมื่นห้าแล้วก็หมื่น
หมื่นสี่พันห้า
หมื่นสี่พันห้าอันนี้เก้าเก้าพันเท่าไหร่
เก้าพันเจ็ด
เก้าพันเจ็ดเบอร์มาเบอร์มา
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองสามหก
สองสามหก
เจ็ด
ศูนย์เจ็ดเจ็ดพี่จักสี่นาทีพี่คืออะไรสดอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้ลั่นคลิปแรกให้เรา คนมันถามเบิ้งแม่นจอดจอบจอบเบิ้งอยู่ งบผู สุดใจฟาร์ม ใส่ต่อเราไปทีนี้ โอ้ยต้นบอกไงเลย ผมถ่ายไปแล้วตัวนี้พี่น้อง
เจ็ดเสือเนี่ยตัวไหนญี่ปุ่นบ่
ตัวบอกไงผมถ่ายไปแล้วมันเขาคลิปนี้แต่ว่าโอ้โหราคามันราคาเป็นของแพงอยู่ ประมาณเกือบ สามหมื่นปลายไปแล้วตัวนี้ครับ ผมถ่ายไปแล้วลงลงคลิปให้แล้ว เอาตรงนี้ เฮ้ยหลังวัว โอ้แม่โค้งเอ้ยแม่เนื้อเนาะ
เนื้อครับพ่อเนื้อ
จักเนื้อกับบ่เนื้อเลี้ยงก็ได้เนาะ เบิ่งเบิ่งถ่ายมันก่อน ถึงต้นเท่าไหร่แล้วอีพอ
ตัวเท่าของผม
ตัวเดียวบ่ตัวนี้บ่เท่านี้เท่าไหร่
แพง
เท่าไหร่สอง สองหมื่นนั่นวะโอ้เคียร์ขี่คุณที่เขาอยู่มั้งเนี่ย <laughs> สองหมื่นกว่านั่นวะ ฝูงเหล่ของไผนอจังเนาะชุดนี้ ฮะ มันจะเป็นเหล่เนาะเหล่มันนะท่าน
นี่ของแท้เขาอะไรอ่ะหัวจอกพอก
เลือดเลือดได้อยู่แต่มันจอยเท่านั้นน่ะเดี๋ยวเบิ่งดิเบิ่งบื้อมันก่อน โอ้เลือดเล่แท้พี่น้องมันบ่มีบื้อนะเล่แท้ตัวนี้เจ้าของบ่อยู่เด้อ อยู่ที่แถวนี้ล่ะ นี่ก็เล่ครับ ผมผมบ่เห็นเจ้าของเด้อครับ เอ้านอนเว้ย โอ้ตัวนั้นสวยอยู่ครับ เจ้าของบ่อยู่ครับ ตัวเหล่ไผเนาะมันเหล่ของไผเนี่ย โอ้ยฝุ่นวะ อย่าอย่าอย่าขี้ฝุ่นตัวเหล่ตัวนี้จะทำให้พี่น้องเอ้ยซ้ำคนเฮา สวยอยู่พี่น้องแต่ว่าประมาณหมื่นกว่าบาทนี่แหละแต่ว่าบ่เห็นเจ้าของเด้อ ฝูงหนึ่ง ของเฟรมขายละสามโต้สี่สิบเจ็ด
บ่หมื่นเจ็ดแต่แม่มัน
ควาย หมื่นเจ็ดบ่ตัวเดียวบ่ หมื่นเจ็ด ควาย พวกซื้อควายก็มันซื้อมันแบ่งเป็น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 หมวดเป็นหมวดเลยพี่น้องพวกซื้อควายก็ซื้อควายหมื่นเจ็ด แม่นไปเนาะแล้วลูกมันถึงไรไปเลยเฮ้ยตัวตัวเท่าไหร่
สองหมื่นสอง
สองตัว สองตัวสองหมื่นสองตัวละหมื่นหมื่นเอ็ด ตัวแม่หรือตัวผู้เฮ้ย
ตัวเมียทั้งสองตัวนี้ลูกบักเขาใหญ่
แม่ทั้งสอง โอ้ คือคืออยู่ สองหมื่นสองตัวตัวละหมื่นเอ็ด แต่แม่มันขายไปละหมื่นเจ็ด เรียบร้อยครับเอาเบอร์มาใส่ให้เฮาเด้อเพียงศูนย์
แปดสี่สี่
ศูนย์แปดสี่สี่
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปด บ่รอดมือแรงเดี๋ยวมันยังมาอีกหูอยู่ ต้นแม่ อืม ต้นแรงพี่น้องเอาเอางัว มาเอางัวเนื้อเด้องัวงัวงามมันสิมันสิ งัวงามมันสิเข้ามื้ออื่นเช้า มื้อนี้สิเป็น ตัวนี้มาใหม่เว้ย ตัวนี้มาใหม่บ่ทันได้ถ่ายวะ ตัวนี้แม่นตัวที่มันนอนหลับเมื่อกี้เห็นบ่ยาย แม่นบ่ตัวที่มันนอนเมื่อกี้บ่แม่นบ่งัวเจ้างัวไผล่ะตัวนี้
จากเจ้าของเพิ่นบ่อยู่
จักมัดคอกไว้ นี่ก็สิประมาณหมื่นหมื่นไปไปปลายพี่น้องมันใหญ่อยู่ตีไปตีเป็นเนื้อไป งัวเลี้ยง อ้าวสามตัวโอ้ยขายไปแล้วตัวนี้ ตัวนี้ขายเขาขายไปไหน
ขายให้ นะครับเขาเขียนไว้โอเคเวียดนาม
จักหมื่น
ขายสองหมื่น
โอ้ตัวมันใหญ่อยู่เนาะสองหมื่นได้อยู่เหลือสองตัวเนาะ
ครับผม
มันคือบ่เอาตัวนี้ไปนำวะ
จังว่าเพิ่นบ่มักติ
เออแปลกว่ะ
มันมาคู่กัน
เออตัวนี้เท่าเท่าอะไรไปไหนตัวนี้
ตัวนี้สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองตัวนี้สำคัญเนาะ สองหมื่นสองโอ้ มาเบอร์มาใส่เร็ว เบอร์เบอร์มีเบอร์ป่ะ ศูนย์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสามแปด
หนึ่งสามแปด
สี่สามแปดหก
สี่สามแปดหก สองหมื่นสอง
ตัวนี้หมื่นหก
ตัวนี้บ่
ครับนี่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 
ตัวนี้หมื่นหกเด้อครับ งัวแม่ว่าเป็นราคาเนาะ โอ้ตายเลยพี่น้องงัวแม่ว่าเป็นราคาเลยพี่น้องตัวผู้นี่จังไดมันก็ดำดำใส่หมดเลยแม่
ตัวผู้ขายไง
ผู้ โอ้ตายเลยวะ ตัวแม่บ่ได้เป็นราคาเลยเรียบร้อย เห็นบ่ตัวผู้ โอ้ยเรียบร้อย
นี่แหละเดี๋ยวไปเอาเลยเย็นๆนี่แหละ
เรียบร้อยเลยนั่น เรียบร้อยเลยนั่นเท่าไหร่เฮ้ยเนี่ย หมื่นเท่าไหร่
หมื่นสี่
มันขายเลยพี่น้อง ตัวผู้ ตัวนี้หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเด้อตัวนี้คนขายไปแล้ว บ่อยลงไปข้างหลังเลยพี่น้องขี้ฝุ่นมาหลาย <laughs> ย่างลงไปเอาในขี้ฝุ่นก็ยังกลุ่มเลย อุ้ย